สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบค่ะ สำหรับในครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอของสสวทกันไปบ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทวนอีกครั้งหนึ่งในส่วนของโจทย์ปัญหานะคะ มาดูข้อแรกกันนะคะต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท อ่า นี่คือโจทย์นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำโจทย์ปัญหาเนี่ย นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้ครบนะคะ อ่านอย่างละเอียดนะคะ นึกภาพตามนะคะ เหมือนในข้อนี้เนี่ย อ่า เราก็นึกภาพใครคะ ต้นกล้า มีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท อ่า แล้ววันนี้เนี่ย เขาก็ได้นำเงินเนี่ยไปฝากเพิ่มอีก ถูกต้องไหมคะ เอาไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท อ่า โจทย์บอกอะไรเราบ้างคะ และโจทย์ถามอะไรคะ คำถามเนี่ยมักจะอยู่ท้ายสุดของโจทย์นะคะ โจทย์ถามอะไร นั่นก็คือถามว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท แล้วโจทย์บอกอะไรเราบ้างคะ โจทย์บอกเราว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือทั้งหมดเลยยกเว้นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ทั้งหมดเลย อ่า เมื่อเราอ่านโจทย์ด้วยความเข้าใจแล้วนะคะ เรามาดูกันซิว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร เขาถามว่าต้นกล้าจะมีเงินฝากทั้งหมด ในธนาคารเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมด อ่า ทั้งหมดถูกต้องไหมคะ ถ้าทั้งหมดทำยังไงคะ เราก็เอาอะไรคะ เงินที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ฝากมาอีกถูกต้องไหมคะ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ หาเงินได้ทั้งหมดโดยการนำสองจำนวนนี้มาบวกกันนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนพอจะได้ไหมคะ นี่คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเบื้องต้นนะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะ ว่านำมาบวกกัน เราก็นำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็จะเป็น สองหมื่นห้า พันเจ็ดร้อยสามสิบ บวก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาแสดงวิธีทำกันค่ะว่าเราจะเขียนยังไง ในบรรทัดต่อไปนะคะ เราต้องเขียนคำว่าวิธีทำอ่าวิธีทำแล้วตามด้วยอะไรคะ บรรทัดแรกเราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์บอกค่ะอ่า มาเป็นวรรคเลยนะคะ ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เราเว้นนะคะช่องว่างระหว่างจำนวนนะคะนิดนึงนะคะดังที่ครูยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะคะในการเขียนนะคะ ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารอ่าเว้นวรรคยาวไปเลย แล้วก็เขียน ท้ายๆเลยนะคะ เป็นจำนวน สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทอ่านี่คือบรรทัดแรกนะคะ ก็คือประโยคแรกในสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเอง ถัดไปค่ะ โจทย์บอกอะไรอีกคะอ่าบรรทัดที่สองค่ะ วันนี้ฝากอีกอ่านักเรียนสังเกตนะคะ ในโจทย์เนี่ยเขาเขียนว่าวันนี้นำเงินไปฝากอีกอ่าแต่พอเรามาเขียนจริงเนี่ยเราอาจจะตัดทอนบางคำนะคะ เอาเอามาเฉพาะข้อความที่เราพอเข้าใจนะคะ ไม่ต้องลอกมาทั้งยาวก็ได้นะคะ สามารถย่อความได้นะคะ เหมือนข้อนี้เนี่ยเขาก็ย่อมาแค่วันนี้ฝากอีกอ่ะเราก็เข้าใจแล้วถูกไหมคะว่าวันนี้ฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทอ่ะเขียนจำนวนเนี่ยให้ตรงกับบรรทัดแรกนะคะ แบบนี้นะคะ อย่าลืมเขียนหน่วยนะคะ อ่าบรรทัดที่สามเขียนอะไรอ่าเขียนสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองค่ะ ต้นพระต้นกล้ามีเงินฝากทั้งหมดอ่าอันนี้เขาย่ออีกแล้วเห็นไหมคะต้นเดิมเนี่ยโจทย์บอกว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาทอ่าทีนี้เราต้องการรู้ถูกไหมคะว่าต้นกล้ามีเงินฝากทั้งหมดนะคะอ่าเท่าใดเราเขียนในบรรทัดที่สามแต่คำว่ากี่บาทไม่ต้องเขียนนะคะเราเขียนแค่ว่าต้นกล้ามีเงินฝากทั้งหมดอ่าทั้งหมดเท่าไรเราทำยังไงคะเราก็เอามาจากประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บวกด้วย สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เท่ากับเท่าใดอ่าในส่วนตรงนี้เราไปคิดในกระดาษทดก็ได้นะคะหรือนักเรียนจะดูจากตัวเลขที่เราตั้งไว้ด้านบนนะคะแล้วก็คำนวณได้เลยก็ได้นะคะซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเท่าไหร่คะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนั่นเองบรรทัดสุดท้ายค่ะเราต้องมีการตอบค่ะซึ่งการตอบเนี่ยเราก็จะเป็นการตอบแบบทวนคำถามนะคะตอบก็คือต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดเท่าไหร่คะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาทเขียนเป็นเลขไทยนะคะแบบนี้นะคะอ่านี่ก็คือการแสดงวิธีทำนะคะโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการลบและการบวกนะคะครบถ้วนสมบูรณ์ตามนี้เลยค่ะนักเรียนพอจะได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันบ้างค่ะอ่าข้อนี้ค่ะ โจทย์บอกว่าแม่มีเงิน ห้าหมื่น บาท ซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แม่เหลือเงินกี่บาทอ่าโจทย์ถามอะไรเราคะ โจทย์ถามว่าแม่เหลือเงินกี่บาทถูกต้องไหมคะ และโจทย์บอกอะไรบ้างคะอ่าโจทย์ก็บอกในส่วนข้างหน้านี้เลยค่ะ แม่มีเงิน ห้าหมื่น บาท ซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก และเราจะหาคำตอบได้อย่างไร นักเรียนว่าเราจะบวกหรือลบดีคะอ่าเดิมเนี่ยแม่มีเงิน ห้าหมื่น ไปซื้อคอมพิวเตอร์ และเหลือเงินกี่บาทอ่าไปซื้อเขาแสดงว่าเราต้องจ่ายเงินไปถูกไหมอ่าฉะนั้นเราต้องทำการอะไรคะ ลบออกนั่นเองค่ะ คือเรามีเงินอยู่ ห้าหมื่น ใช้ไป สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะอ่าหาเงินที่เหลือได้จากอะไร ก็หาได้จาก ห้าหมื่น ลบ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ เราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะอ่าตัวตั้งนะคะ ห้าพัน ลบ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับช่องว่าง วิธีทำเหมือนเดิมเลยค่ะอ่าเขียนวิธีทำเริ่มต้นที่โจทย์บอกวรรคแรกเลยค่ะ แม่มีเงินอ่า ห้าหมื่น บาท เขียนลงไป บรรทัดที่สองค่ะ ซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ข้อนี้จะไม่มีการย่อนะคะ จะเขียนไปเลย คือถ้าข้อไหนที่โจทย์สั้นนะคะ นักเรียนก็สามารถเขียนไปครบได้เลย แต่ถ้าโจทย์ยาวๆเนี่ยเราสามารถย่อความได้นะคะ บรรทัดที่สามค่ะ เขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ แม่เหลือเงิน อ่า แม่เหลือเงินเท่าไหร่ เราก็เขียนเลยค่ะ ห้าหมื่น ลบกับ สองพันสี่ร้อย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ อ่า เท่ากับเท่าไหร่ เราอาจจะไปคิดในกระดาษทดหรือคำนวณจากตัวเลขที่เราตั้งไว้ด้านบนก็ได้นะคะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ คำตอบก็คือ อ่า เวลาตอบเราก็ทวนคำถามค่ะ แม่เหลือเงิน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเราสามารถตรวจคำตอบได้นะคะ ว่าคำตอบของเราถูกต้องหรือไม่ โดยการดูนะคะ อ่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเราเอาไปเทียบกับความสัมพันธ์ในการบวกการลบอะค่ะ เมื่อเรานำอะไรคะ อ่า ผลลบที่ได้บวกกับตัวลบนะคะ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งพอดีก็คือ ห้าหมื่น นั่นเองค่ะ แสดงว่าคำตอบของเราถูกต้องแล้วนะคะ อ่า มาดูข้อต่อไปกันอีกค่ะ ปีนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ หกหมื่นห้าพัน คัน ปีที่แล้วผลิตได้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คัน อ่า นักเรียนสังเกตข้อนี้ดีๆนะคะ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าปีนี้เนี่ยโรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คัน และโจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์บอกเราว่าปีนี้เนี่ย โรงงานผลิตรถยนต์ได้ หกหมื่นห้าพัน คัน ปีที่แล้วผลิตได้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน คำถามคือถามว่าปีปีนี้มากกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่ อ่า นักเรียนสังเกตแถบสีนี้นะคะ แถบสีฟ้านะคะก็คือปีนี้ ปีนี้ หกหมื่นห้าพัน คัน ปีนี้มากกว่าถูกต้องไหมคะ จะต้องมีแถบยาวหน่อย ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้ว หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ด หนึ่ง หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน เป็นแถบสีแดงนะคะ จะสั้นกว่าไหมคะ เพราะว่าผลิตได้น้อยกว่า คำถามก็ถามว่าปีนี้มากกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่ เขาถามถึงส่วนต่างเห็นไหมคะ เมื่อถามถึงความต่างแบบนี้นะคะ นั่นแสดงว่าเราต้องคำนวณหาคำตอบได้โดยการลบนั่นเองค่ะ อ่า จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า หกหมื่นห้าพัน ลบด้วย หกพันหนึ่ง หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็เอานำมาแสดงวิธีทำนะคะ บรรทัดแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ ประโยคแรกมาเลย ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้ อ่า เขาย่อความเหมือนกันเห็นไหมคะ ถ้าเต็มๆเลยนี่ก็คือปีนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ อ่า อันนี้เขาตัดคำว่าแห่งหนึ่งออกไป แต่ก็ยังสามารถเข้าใจได้อยู่นะคะ ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้ หกหมื่นห้าพัน คัน บรรทัดที่สองค่ะ ปีที่แล้วผลิตได้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ปีนี้ผลิตได้มากกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่ คิดยังไง เราก็เอาอะไรคะ หกหมื่นห้าพัน ลบด้วย หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย จะได้เท่ากับ สามพันสามร้อย คันนั่นเอง อันนี้นักเรียนลองคิดในกระดาษทดหรือคำนวณเองนะคะ สามหมื่นสามพัน คัน ตอบค่ะ ตอบโดยการทวนคำถาม ปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้ว สามพันสามร้อย คัน อ่า ซึ่งถ้าหากเรามาตรวจคำตอบดูนะคะ ลองเอาอะไรคะ เอาคำตอบที่ได้คือ สามพันสามร้อย บวกกับตัวลบก็คือ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย จะได้เท่ากับตัวตั้งพอดีคือ หกหมื่นห้าพัน นั่นเอง แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้ถูกต้องแล้วค่ะ อ่า เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ งานทอดผ้าป่าโรงเรียนนะคะ ผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยร่วมทำบุญ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ครูร่วมทำบุญ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผู้ปกครองนักเรียนและครูทำบุญรวมกัน ร่วมกัน อ่า ขอโทษค่ะ ผู้ปกครองนักเรียนและครูร่วมทำบุญทั้งหมดกี่บาท อ่า โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าผู้ปกครองนักเรียนและครูร่วมทำบุญทั้งหมดกี่บาท ถูกต้องไหมคะ และโจทย์บอกอะไรบ้างคะ โจทย์บอกว่า งานทอดผ้าป่าโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนร่วมทำบุญนะคะ ในผู้ผู้ปกครองนะคะ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนครูร่วมทำบุญ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาต้องการทราบว่ารวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะเป็นการบวกหรือการลบคะ การบวกนั่นเองค่ะ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บวกด้วย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับช่องว่างนั่นเองค่ะ วิธีการแสดงวิธีทำก็เหมือนเคยค่ะ อ่า โจทย์บอกอะไรเป็นสิ่งแรกเราก็มาเขียนเลยค่ะ อ่า ตัดทอนนะคะ งานทอดผ้าป่าโรงเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะคะ อ่า เขียนแค่ผู้ปกครองนักเรียนรวมร่วมทำบุญ อ่า สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ ครูร่วมทำบุญเท่าไหร่คะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า บรรทัดที่สามเป็นคำถามถูกต้องไหมคะ ผู้ปกครองนักเรียนและ ครูร่วมกันทำบุญ อ่า กี่บาท กี่บาทไม่ต้องเขียนนะคะ เพราะเรากำลังจะหาอยู่แล้ว อ่า เขียนไปเลยค่ะ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บวกด้วย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งจะได้เท่ากับ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองค่ะ เมื่อเราตอบเราก็ตอบแบบทวนคำถามนะคะ ตอบผู้ปกครองนักเรียนและครูร่วมทำบุญทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาท เขียนเป็นเลขไทยนะคะ อ่า นี่คือรูปแบบของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการแสดงวิธีทำเต็มรูปแบบเลยนะคะ เราจะเขียนแบบนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ บางโจทย์เนี่ยก็จะยาวมาก นักเรียนสามารถตัดทอนได้ ย่อความได้ แต่ต้องสามารถเข้าใจได้นะคะ อ่า ไม่ใช่ว่าเขียนมาแล้วก็ เอ่อ แปลความหมายไม่ถูกนะคะ ว่าสื่อความหมายถึงอะไรนะคะ อ่า นักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ ก็คือการแก้โจทย์ปัญหา ซึ่งเราสามารถทำได้โดยการอ่านทำความเข้าใจปัญหาหรือโจทย์ปัญหานั้นนะคะ อ่านให้ละเอียดนะคะ แล้วก็วางแผนว่าเราจะแก้ปัญหาและหาคำตอบนั้นได้อย่างไร เราจะใช้วิธีการบวกหรือใช้วิธีการลบดีนะคะ จากนั้นเราก็จะมีการตรวจคำตอบว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือการอ่านค่ะ นักเรียนอ่านและนึกภาพตามนะคะ อ่าน อ่านให้เข้าใจโจทย์ก่อนว่าเขาต้องการถามอะไรแล้วเขาบอกอะไรเรามาบ้างนะคะ แล้ววิธีการที่เราจะใช้ในการหาคำตอบคืออะไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า ห้าสิบสี่ ค่ะ แค่หน้าเดียวนะคะ หน้า ห้าสิบสี่ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ และส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ